สวัสดีทุกคนเรามี challenge ทำอาหารครั้งใหม่ มาดูกันว่าหน่อยฟีบี้ต้องการอะไร ต้องอย่างนี้สิเธอต้องการเครื่องดื่ม ทำได้ ก่อนอื่นต้องเทนมในเครื่องปั่น จากนั้นก็เพิ่มไอศครีมช็อกโกแลตหนึ่งลูก เยี่ยมมาก และนี่คือวัตถุดิบที่น่าสนใจที่สุดถ่านสีดำ มันจะช่วยให้ฉันสามารถทำโกโก้ที่มืดมนที่สุดในโลกได้ทั้งใต้พิภพด้วย ถ่านมันอร่อยอย่างไม่น่าเชื่อ ตอนนี้ก็ผสมทุกอย่างให้เข้ากัน ว้าว เป็นโทนสีดำที่สวยงาม ปิงเอาแก้วมา เยี่ยม เทโกโก้ จากนั้นก็บีบวิปครีม มันจะออกมาอร่อยเกินบรรยาย ต้องเพิ่มเยลลี่แมงมุมด้วย พร้อมแล้ว เวนส์เดย์ไอเดียสีดำของเธอมันแปลกเสมอเลย เดี๋ยวฉันแสดงโกโก้ที่สมบูรณ์แบบของฉันให้ดูเนอะ ฉันต้องการน้ำเชื่อมสตรอเบอรี่ ฉันชอบมันมาก เทน้ำเชื่อมใส่จาน จากนั้นก็จุ่มลงไปในแก้ว ต่อไปก็ไอศครีมสีแดงเหมือนตาของฉัน และนมอีกเยอะๆ ใส่ทุกอย่างลงไปในเครื่องปั่นและก็ปั่นให้เข้ากัน ฉันต้องการน้ำแข็งรูปกระดูกด้วย มันมีเยอะมาก เทเครื่องดื่มใส่แก้ว เท่านี้ก็เรียบร้อย เสียบหลอดแล้วก็ชิมได้ ฉันไม่ได้คิดอะไรเลย สมองฉันไม่แล่นตอนท้องว่าง โอ้กระดูกอันนี้ดูคล้ายกับคนที่ฉันเพิ่งกินมา ฮะ ขอลูกตา เอาล่ะใส่ทั้งหมดลงไปในแก้ว ตอนนี้ก็ต้องการน้ำอัดลม ต้องเปิดฝาก่อน มันเปิดไม่ได้ เปิดเซ เอามาให้ฉันช่วย ขอบคุณ เทน้ำอัดลมใส่แก้วที่มีลูกตา เมียวเมียวอร่อย เปิดกระป๋องได้ เอ้ย สนุกจังพวกเธอก็สนุกเหมือนกันใช่ไหม มันเลอะนิดหน่อย โอ้โทษที ตอนนี้ก็เหลือแค่เพิ่มไอศครีมหนึ่งลูก ทุกอย่างก็เรียบร้อย พอใจจังเลย
Come on!
ลองได้ เครื่องดื่มพวกแก้วดูเจ๋งจังเลย หนูอยากลองแก้วนี้ก่อน
What?
ทำไมแก้วนี้ถึงมีเยลลี่ลูกตาเยอะขนาดนี้เนี่ยแปลกจัง งั้นก็มาลองกัน มันคือไอศครีม รสมะนาวด้วย เยลลี่ลูกตาก็อร่อยมาก และน้ำก็อร่อยสุดๆ เจ๋งอ่ะ หนูกินหมดแก้วแล้ว
Cool.
เจ๋งมากๆ และอะไรเนี่ย แมงมุมดูน่ารักจังเลย มาลองน้ำกันดีกว่า เอ้ยน่าขยะแขยงมันเหมือนทำมาจากถ่านเลยลิ้นก็ดำด้วย แย่ที่สุด หนูไม่ชอบ
No.
และนี่คืออะไร โอ้ว้าวดูเจ๋งจัง อยากลองแล้ว อร่อยอ่ะ แล้วอะไรอยู่ในแก้วเนี่ย อ๋อ มันคือน้ำเชื่อมสตรอเบอรี่นะ เอาล่ะต้องเลือกผู้ชนะแล้ว หนูขอเลือกซอมบี้ อะไรนะ ฉันชนะ สุดยอด มากอดกัน และครั้งนี้เราต้องทำอะไร ฟีบี้ตัดสินใจหรือยังนะ ใช่แล้ว มันคือเบอร์เกอร์ เจ๋งอะ เลือกได้ดี เดี๋ยวฉันจะทำเบอร์เกอร์ที่อร่อยที่สุดที่เป็นสูตรเด็ดของฉันเอง ขนมปังมันห่วย แต่สีแดงของฉันสิ ดูน่าทึ่งมากว่าไหม มันก็ ฉันต้องหาอะไรที่อยู่ใต้โต๊ะ โอ้ ที่นี่ขยะเยอะมาก นี่คืออะไร เปลือกกล้วย ฉันไม่ต้องการ ฉันต้องการขนมปังฉันเจอมันแล้ว มันเหมาะกับฉันมาก ดูสิ ฉันเจอขนมปังที่ฉันต้องการ มันอยู่ใต้โต๊ะ มันน่าขยะแขยง ไม่ มันคือสิ่งที่ฉันต้องการ มาหั่นผักสักนิดหน่อย ฉันลืมวิธีใช้มีดไปแล้ว แต่มันสนุกจังเลยแบบนี้ ซอมบี้หยุดนะ แต่ทำต่อเถอะแต่ทำให้ฉันนึกไอเดียดีๆได้ ฉันเอาผักสลัดมาทำเบอร์เกอร์ ตอนนี้ก็มาทำเนื้อย่างกัน เยี่ยมมาก มันออกมาสมบูรณ์แบบ วางบนเบอร์เกอร์ ต่อไปก็เพิ่มมะเขือเทศสดๆ ดีจังที่ฉันมีกรงเล็บที่แหลมคมที่สามารถอะไรก็ได้ที่ฉันต้องการ และชีสก็เป็นรูปฟันแหลมๆด้วย แล้ววางไปที่ขนมปัง วางลงไปเลย จากนั้นก็ด้านบนจะเป็นพริกสีแดงเป็นเขา แล้วก็มีดวงตา เบอร์เกอร์แวมไพร์สดสมบูรณ์แบบพร้อมแล้ว นั่นมันน่าขันฉันแสดงให้ดูว่าเบอร์เกอร์จริงๆต้องเป็นยังไง ฉันต้องการสิ่งประดิษฐ์ล่าสุดของฉัน เครื่องสร้างกระแสไฟฟ้า กระแสไฟฟ้าจากเครื่องนี้ช่วยให้ฉันฟื้นคืนชีพทุกสิ่งได้ เอาหมายถึงทำเนื้อให้สุกนะ เราแค่ต้องการใส่ไฟฟ้าแรงๆ โอ้เย่มันได้ผลฮ่าทั้งทรงพลังแล้วก็เจ๋งสุดๆ เนื้อของฉันสุกในไม่กี่วินาที ต่อไปเราต้องการขนมปัง และมันต้องเป็นสีดำ ใส่ผักกาดหอม จากนั้นก็ใส่เนื้อ ชีส และมะเขือเทศ ต่อไปก็พริกหยวกที่เราต้องทำให้เป็นฟันแหลมๆ พร้อมแล้ว ตอนนี้ฉันต้องการเฟรนช์ฟรายทำไมน่ะเหรอฉันสามารถใช้มันทำเป็นขาเบอร์เกอร์ของฉันได้ไงล่ะ แต่ต้องเป็นสีดำก่อน เยี่ยมมาก สุดท้ายดวงตาสีแดงสุดหลอน มันดูสยองขวัญใช่ไหมะ เรียบร้อย โอ้โหทุกคนทำเสร็จแล้วอีกแล้ว ฉันต้องการขยะ ต้องอย่างนี้สิ ฉันเจอของที่อร่อยมากๆ มันคือไวรัส มันคือสิ่งที่ทำให้ฉันกลายเป็นซอมบี้ ฉันหวังว่าหนูน้อยฟีบี้จะกลายเป็นเหมือนฉันเมื่อลองเบอร์เกอร์ไวรัสอันนี้ ใส่มือฉันแทนชิ้นเนื้อ แล้วก็ราดไวรัสให้ทั่ว พร้อมแล้ว
Come on!
ว้าว เบอร์เกอร์ดูน่าสนใจทั้งนั้นเลย แต่หนูรอนี้ก่อน มันดูน่ารัก มาลองกันเลย อร่อยอ่ะ แล้วนี่คืออะไร เฟรนช์ฟรายเหรอ อร่อย
Okay.
สุดยอด มาลองเบอร์เกอร์กันเถอะ วิเศษไปเลย หนูชอบมากๆเวนส์เดย์เก่งนะ แน่นอน แล้วนี่คืออะไร ซอมบี้คงพยายามแล้ว งั้นก็ต้องลองสักหน่อย โอ้ย มือยังมีชีวิตอยู่ ออกไปนะ อะไรดูเหมือนว่าเธอจะไม่ชอบเบอร์เกอร์ของฉัน เมื่อกี้น่ากลัวมาก และหนูขอเลือกเวนสเดย์เป็นผู้ชนะ ฉันรู้อยู่แล้วไม่ใครเทียบฉันได้ อยากรู้จังว่าครั้งนี้ฟีบี้อยากกินอะไร โอ้ มันคือแพนเค้ก ง่ายมากๆทุกคนลงมือเลย ฉันว่าไม่มีอะไรยากมากหรอก เริ่มเลย ฉันเลือกแล้วจะวาดแป้งแพนเค้กเป็นอะไรดี แมงป่องสัตว์เลี้ยงน่ารักตัวน้อยของฉันอย่าดูนะ เริ่มมากันดีกว่า ฉันนึกไอเดียเจ๋งๆได้ ฉันจะทำแพนเค้กเป็นรูปค้างคาว พวกมันน่ารักมากๆ ฟีบี้ต้องชอบแน่ๆ แค่ต้องวาดตามแบบค้างคาวเป๊ะๆเท่านั้น เรียบร้อย ตอนนี้แกก็บินไปได้ ลาก่อน มาทำค้างคาวเพิ่มอีก 2-3 ตัวดีกว่า ทุกอย่างจะเสร็จในไม่ช้า โอ้ค้างคาว ฉันก็อยากกินมันเป็นอาหารเช้า ฉันจะทำอะไรดีนะ จริงด้วย ในนี้ฉันมีสมองของคนที่น่าสนใจมากมาย ตอนนี้ฉันจะกินสมองของศิลปินเพื่อวาดแพนเค้กที่อร่อยที่สุด สมองที่เน่าเปื่อยของฉันเอาออกไปก่อน ตอนนี้ฉันต้องการสมองอันนี้ หวังมันจะได้ผล ปิดฝา เกิดอะไรขึ้นกับร่างกายของฉัน ฉันรู้สึกเหม็นเขียว ไม่เป็นไร เราจะแก้ไขทุกอย่าง ฉันต้องวาดรูปแพนเค้ก ตอนนี้มาสร้างผลงานชิ้นเอกกัน มันออกมาสวยงามอย่างไม่น่าเชื่อ ต้องประกอบทุกอย่างเข้าด้วยกัน และนี่คือผลงานชิ้นโบแดง โอ้ต้องอย่างนี้สิงานของซอมบี้เก่งจริงๆ เจ๋งมากได้เวลาเอาค้างคาวออกมาแล้ว แล้วก็มาทำเป็นแซนด์วิชแพนเค้กแสนอร่อย เพิ่มวิปครีมเล็กน้อย แล้วก็ปิดด้วยแพนเค้ก มันดูน่าอร่อยจริงๆ จากนั้นก็ราดน้ำเชื่อมสตรอเบอรี่ให้ทั่ว เรียบร้อย โอ้ฉันมีไอเดียแล้ว ฉันอยากทำให้ซอมบี้กลัว ฉันจะดื่มเลือดของนาย ถ้ามันทำมาจากน้ำเชื่อมสตรอเบอรี่นะฉันเสร็จแล้ว จริงวะ ไม่เลวแพนเค้กของฉันก็พร้อมแล้ว ได้เวลาที่ฉันต้องประกอบแมงป่องของฉันแล้ว แค่ต้องทุกส่วนมาประกอบกัน และเราก็ได้แมงป่อง สมบูรณ์แบบฟีบี้ต้องชอบมันแน่ๆ ฉันรู้สึกตะกจี้จมูกชื่อ มันเต็มไปด้วยน้ำมูกทำไงดี กินแพนเค้กอย่างนี้แล้วกัน หนูจะหลับตาเลือก งั้นเป็นจานนี้ แล้วนี่คืออะไรอ่ะ มันดูมากๆน้ำเชื่อมหรือเปล่านะ ไม่ มันคือน้ำมูกน่าขยะแขยง แล้วเวนสเดย์ทำอะไรมา แมงป่องน่ารักจังเลย มาลองกันดีกว่า ก็งั้นๆน่ะ แล้วของแวมไพร์ล่ะ โอ้โห มันคือค้างคาวตัวน้อยๆ เจ๋งจังเลย บินได้ด้วยดูสิ ลาลาลา โอ้อร่อยมาก หนูชอบนะ หนูอยากกินมากกว่านี้ มันวิเศษไปเลย หนูตัดสินใจแล้วแวมไพร์ชนะ โอ้เย่นี่เป็นชัยชนะครั้งแรกของฉัน ขอบคุณคุณหนูฟีบี้ อะไรกันเนี่ยทำไมพิซซ่าถึงเล็กขนาดนี้ ส่วนของจอนขนาดปกติ ใช่แล้วฉันโชคดีกว่าไง โอ้ว้าวโคอี้มีพิซซ่าใหญ่ขนาดนี้ด้วยเหรอ เช็ดแว่นซะก่อนเลยนะ พวกเธอเคยเห็นพิซซ่าแบบนี้มาก่อนไหมนี่สิของจริง แต่ว่าของเอมม่าจะได้กินก่อนนะ ใช่แล้วล่ะ มาลองกัน ฉันไม่อิ่มด้วยซ้ำแต่กินหมดแล้ว
Oh, man!
ท้องของฉันยังว่างเปล่าอยู่ด้วย ใช่ใช่พิซซ่ามันเล็กสุดๆจะไม่อิ่มนะสิ โอ้จริงด้วยฉันต้องเริ่มกินพิซซ่าแล้ว มาลองกัน ชีสยืดสุดๆเลย ดูสิ แล้วก็อร่อยมากด้วย เอมม่าอย่ามาขโมยของฉันเด็ดขาดเลยนะ ฉันนับทุกชิ้นแล้ว กลับมากินต่อกันเลยดีกว่า วางทั้งหมดทับกันเพื่อให้คนหิวแถวนี้มาขโมยไม่ได้ Cool! ฉันจะกินหมดแล้ว ตอนนี้โคอี้เริ่มลองได้แล้ว ได้อยู่แล้วนะ งั้นมาเริ่มกันที่ชิ้นแรกกัน โอ้ อร่อยเกินบรรยาย อิ่มไปตลอดทั้งปีแน่นอน เสียใจนะเพื่อนๆ แต่นี่มันสำหรับฉันคนเดียว ฉันไม่แบ่งหรอก ชิ้นแรกจะหมดแล้ว ชิ้นต่อไป ท้องของฉันมีพื้นที่พอสำหรับทุกชิ้นเลย แม่จ๋า เธอจะกินช้าๆนะโคอี้ เอาไปยัดที่ไหนกันเนี่ย โอ้ไม่นะท้องของฉัน มันใหญ่มากเลย พวกเธอหัวเราะอะไรกัน เอมม่าช่วยฉันด้วย งานนี้เหมาะกับฉันมากเลย ไปกันเถอะโคอี้ วิ่งตามฉันมาเร็วเข้า เอาล่ะโคอี้นี่คือลู่วิ่ง ลู่วิ่งนี่คือโคอี้รู้จักกันไว้ใช่ไหม งั้นเป็นเพื่อนกันแล้ว เร็วเข้าเริ่มได้ เร็วเข้าอย่าขี้เกียจ ตั้งความเร็วแบบกลาง แล้วก็วิ่ง เร็วเข้าเร็วกว่านี้ เห็นนี่ไหมพิซซ่าชิ้นนี้นะ เอามาให้ฉันกินได้ไหม มันน่ากินสุดๆเลย ฉันต้องไปหามัน เร็วเข้าเธอก็จะได้มันแล้ว ยกตัวสูงๆขึ้น เร็วเข้า จอนเธอพร้อมเห็นโคลอี้คนใหม่หรือยัง โอ้โห โคลอี้เธอดูดีขึ้นกว่าเมื่อก่อนซะอีกนั่นเนี่ย ถ้าอย่างนั้นต้องเซลฟี่เก็บไว้ซะก่อน แล้วนี่มันคืออะไรกัน นี่มันใส่ขนมงั้นเหรอ โคลอี้ฉันไม่อยากทำให้เธออารมณ์เสียนะ แต่มันคือมัชเมลโล่ โอ้จอน นี่มันมัชเมลโล่ที่ใหญ่ที่สุดที่ฉันเคยเห็นเลย นี่เข้าใกล้นะ แต่อย่าจ้องมัชเมลโล่ของฉันด้วยรีบกินของตัวเองดีกว่า ดูเหมือนว่าฉันมีไอเดียฉลาดๆแล้วล่ะ ฉันจะเอามัชเมลโล่นั้นๆมาปรุงจะได้รสชาติเข้มข้นมากขึ้น เอามัชเมลโล่ไปทอดในกระทะ และตอนนี้มันจะออกมา เยี่ยมมาก อร่อยจังเลยอะ ตอนนี้พวกเธอกินต่อได้แล้ว เยี่ยมมากเลยฉันอยากปิ้งมาร์ชเมลโล่ของฉันเหมือนกัน ก่อนอื่นเสียบไม้และเอาไปเผา โดยที่เผาเลยใช้ความร้อนนิดหน่อย แล้วมันจะออกมาน่ากินสุดๆดูสิสีทองสวยมาก ตอนนี้ก็มาลองกัน อร่อยสุดๆจอนตาเธอแล้ว ฉันกินหมดแล้ว ในที่สุด ฉันมีไอเดียแจ่มๆด้วย เดี๋ยวฉันจะปิ้งมาร์ชเมลโล่ให้ทั่วอันเลย เราต้องใช้ไฟมากกว่านี้มากกว่านี้ โอ้ดูสิสีสวยมาก แล้วก็กลิ่นหอมมากด้วยจะพอแล้วเอาล่ะได้เวลาลอง ฉันกำลังจะไปหาแกของอร่อยของฉัน อร่อยเกินบรรยาย จอนเธอมันป่าเถื่อน ใช่ฉันก็เป็นแบบนี้แหละดีหรือไม่ดีอะ ไม่สำคัญหรอกมันอร่อยมาก นี่มาอะไรกันเนี่ย มันคือถังป๊อปคอร์นของฉันเองโอ้เย่ขนาดที่ฉันต้องการในนี้มีป๊อปคอร์นเพียบเลยเจ๋งสุดๆโอ้และของเธอล่ะจอนดูสิเป็นป๊อปคอร์นที่เล็กที่สุดที่ฉันเคยเห็นมาก่อนเลย แล้วไงล่ะมันต้องอร่อยมากแน่นอน ฉันสามารถทำให้มันใหญ่ขึ้นได้นะ ใช่แล้วฉันมีลำแสงขยายส่วน ต้องลอง วางชิ้นทดลองตรงนี้แล้วก็ใส่แว่นตาด้วยจากนั้นก็เปิดเครื่องเอาล่ะเตรียมตัวให้พร้อมมันจะใหญ่ขึ้น เอาล่ะได้เวลา อะไรกันเนี่ยได้ไงมันเล็กลงกว่าเดิมหรือเปล่า เครื่องยังทำงานไม่สมบูรณ์แน่เลยต้องมีตรงไหนผิดพลาดสักแห่ง งานประดิษฐ์อันนี้มันขยะชัดๆเลยช่างเถอะกินแบบนี้ก็ได้ เอาล่ะเอมม่าเธอกินป๊อปคอร์นของเธอได้แล้ว เยี่ยมไปเลยงั้นมาลองกันก็ได้ ว้าวมันอร่อยมาก เดี๋ยวฉันจะกินทุกอย่างอย่างรวดเร็ว เอมม่าเธอกินแล้วเหนือแสง เอาล่ะชิ้นสุดท้ายเอ้ยของอร่อยมักหมดแล้วเสมอเลยตอนนี้ตาเธอแล้ว ในที่สุดฉันได้กินของอร่อยของฉัน ฉันรักป๊อปคอร์นสุดๆเลย นี่ฉันเห็นก่อนนะฮ่าฉันเป็นนักกีฬาต้องเร็วอยู่แล้ว มันเยอะมาก ฉันอยากกินไปตลอดชีวิต ใช่ใช่แต่เธอช่วยโยนลงมามากกว่านี้ได้ไหม อะไรนะไม่ได้ยินอะไรเลยในหัวฉันมีแต่ป๊อปคอร์นนะ เพื่อนๆฉันอยู่ในนี้เองทุกอย่างปกติดีรับนะ อะไรอะพริงเกิลจิ๋วเหรอ จอนน่ะมันขี้แพ้นะฉันมีกระป๋องใหญ่หรือว่าไม่อะ ของฉันตั้งหากกระป๋องมันฝรั่งทอดยักษ์
No.
อะไรล่ะจอนเริ่มนะแล้ว เอาได้เลยแต่ว่ากระป๋องแบบนี้เปิดลำบากมากขนาดใส่แว่นตานั้นเนี่ย เอาละพร้อมแล้วโอ้เจ้า ให้ตายเถอะมันหายไปหมดเลยพวกเธออย่ามาหัวเราะฉันนะ เยี่ยมมากไอเดียเจ๋งๆด้วยล่ะ เดี๋ยวฉันจะเอามันฝรั่งทอดออกมาจากกระป๋องก่อน เรียบร้อย ดูนี่นะ ฉันซื้อสเก็ตบอร์ดสำหรับนิ้วมันด้วยมันไม่เจ๋งเหรอ โดยเฉพาะสเก็ตจิ๋วแบบนี้นะ เอาล่ะ พอฉันมีรองเท้าที่นิ้วมันก็ช่วยมันเอามันฝรั่งเข้าปากได้เลย เยี่ยมไปเลยเพื่อนๆฉันกินหมดแล้วล่ะ โคลอี้เธอไปต่อ ในที่สุดพวกเธอช้ามากเลยฉันหิวสุดๆฉันจะเปิดกระป๋องเดี๋ยวนี้ มันอร่อยสุดๆเลยและนี่มีมันฝรั่งทอดน้ำมันล่ำด้วย สะดวกมากกว่านี้ให้ฉันยกมันขึ้นมาแบบนี้เลย เอาไม่นะมันใหญ่เกินไปโอ๊ยใครก็ได้ช่วยด้วย เพื่อนๆฉันทรงตัวไม่อยู่แล้วฉันจะล้ม ช่วยด้วย ดูเหมือนว่าจะมีมันฝรั่งเหลือเอมม่ามากินกันเถอะ เร็วเข้า นี่ต้องเป็นสถิติของเบอร์เกอร์ที่เล็กที่สุดในโลกแน่เลย ส่วนฉันมีเบอร์เกอร์ขนาดธรรมดามีใหญ่กว่านี้ไหมนะ แน่นอนว่ามีดูเบอร์เกอร์อันใหญ่ๆนี่สิ อะไรกันเนี่ยเฮ้ยครั้งที่ฉันได้เล็กที่สุดนะโชคร้ายเป็นบ้าเลยแต่ฉันมีวิธีเจ๋งๆแล้วในการกินจากวัสดุทั้งหมดที่มีฉันสามารถสร้างหนังสติ๊กที่สุดเจ๋งได้ด้วยเรียบร้อยตอนนี้พวกเราจะได้เห็นเบอร์เกอร์กระโดดเข้าปากของฉัน พร้อมไหม จะรับแล้วนะรับได้แล้ว พวกเธอเห็นไหมเห็นหรือเปล่าโคลอี้ตาเธอแล้ว เยี่ยมเลยได้เวลาปลุกความหิวโหยในตัวฉันออกมาแล้ว มันทั้งฉ่ำและอร่อยสุดๆฉันชอบเบอร์เกอร์มากๆพวกเธอน่าจะสะอาดไหม เธอตลกจังเลยมีหนวดด้วย เยี่ยมมันก็ตาเอมม่าแล้ว ได้ความยินดีเลยแต่ว่าตะลองมันยังไงดีอะ มันใหญ่มากจริงด้วยฉันมีค้อนใหญ่ๆอยู่ แบบนี้ต้องทุบมันให้แบน เรียบร้อยขนาดพอดีเลยงั้นก็มาลองกันได้ ต้องรีบแล้ว ดูพวกเธอมาอร่อยมากเลย นี่มันเกินบรรยาย ฉันอิ่มแล้วล่ะ อะไรกันทำไมฉันถึงได้โดนัทชิ้นเล็กขนาดนี้ แล้วคนอื่นล่ะ ในที่สุดฉันก็โชคดีโดนัทชิ้นใหญ่เดี๋ยวก่อนนะมันธรรมดาของฉันสิโดนัทที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยฉันมีความสุขสุดๆแต่โคอี้จะได้เริ่มก่อนนะ ฉันเหรอได้เลยฉันก็ต้องกินได้เร็วขนาดไหน หมดแล้วล่ะ จอนเธอกินโดนัทของเธอได้แล้ว จริงปะแจ่มเลยมันต้องอร่อยสุดๆแน่ฉันชอบโดนัทที่สุด ฉันสงสัยว่าเอมม่าจริงของตัวเองยังไงนะเร็วเข้าได้เลยตอนนี้แหละการไปยิมไม่ใช่เรื่องไร้สาระนะ เราแค่ต้องเตรียมตัวให้พร้อมก่อนจะยกโดนัทขึ้นมา เลยแป้งเล็กน้อยบนมือ ให้ถูกต้องจากนั้นก็ยกได้เลย จะยกแล้วนะ เย้ ฉันทำได้ เฮ้อะไรนะ ออกไปนะ เอมม่ายังมีชีวิตอยู่ไหม ฉันยังมีชีวิตอยู่ แต่ว่าอยู่ในสวรรค์หรือเปล่านะ สับสนหมดแล้วที่นี่อร่อยมากเลย อร่อยจัง